สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆ FC สุผู้สุคนเด้อค่ะ ทักทายกันในยามเช้าๆของวันศุกร์นะคะ ทุกคนจ๋า ไม่ได้ลงคลิปให้ทุกคนได้ชมตั้งสองวันเนาะ เพราะว่าเจ๊ผึ้งมัวแต่ยุ่งวุ่นวายกับการขับรถไถขับหกล้อ ร่วมด้วยช่วยกันค่ะทุกคนค่ะ ก็เลย ขาดการลงคลิปเนาะ ไม่ว่ากันเนาะทุกคนค่ะ หน้าที่ที่เราต้องเร่งรีบ เพราะว่ามันเป็นงานสัญญาค่ะ จำเป็นที่จะต้อง ร่วมด้วยช่วยกัน เมื่อวานตอนเย็น เมื่อวานตอนค่ำ ฝนตกค่ะ ที่นี่ฝนตก มันก็เลยต้องเกรดทางแล้วก็ตากเอาไว้ก่อนนะคะ ทุกคนคะ เรายังไม่ได้ขุดดิน แต่ตอนนี้ก็สองพี่น้องกำลังร่วมด้วยช่วยกันอยู่นะคะ ภารกิจเราจำเป็นที่จะต้องปั้นคันฝั่งทางนี้ขึ้น ส่วน ความมากน้อยแค่ไหน ก็น่าจะ เดี๋ยวมา เล็งกันอีกที น่าจะตรงเสาแดงเนี่ยทุกคน เห็นไหม เนี่ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ย เสาลูกตรงเนี้ย เนี่ย ความกว้างมันนะ นี่ทุกคน โอ้ย ไม่ได้ให้ทุกคนได้เห็นภาพมุมกว้างเลย ดูสิ เอาไว้กันเข้าไป พี่ล้วงน้องก็ โยกกันช่วยกัน ผู้ชวดเขาก็ปูทางไปด้วยนะทุกคนนะ เพราะว่ามันก็จะต้องถอยหลังไปเรื่อยไปเรื่อย อย่าเด้อ อย่าเด้อ สวิงไปสวิงมาก็ดูแขนกันด้วยนะ เดี๋ยวไป ตำกันขึ้นมานี่บ่ได้เด้ ระมัดระวังกันด้วยนะคะ ดีแต่ว่ามันเป็นดินเหนียว ชั้นด้านล่างมันก็แห้งนะทุกคนค่ะ ก็เลยพอที่จะทำได้ ถ้าเป็นแบบดินทราย ดินสมอง ดิน โอ้ย เจ๊ผึ้งนี่ เหนื่อยแทนค่ะ เหนื่อยแทนคนคิดงานเลยแหละ พอดีว่า สระนี้เรายังพอมีดินแห้งเนาะ นี่ก็ฝั่งทางนี้ก็ล้วงสุดแขนไปเลย ส่วนน้องเล็กสจวตก็นู่น อ่ะ เคลียร์ลิงทำทางตัวเองด้วย แล้วก็เวียงขึ้นไปให้มันเป็นคันสระ เสริมคันสระนี้ออกมาอีกก็เยอะพอสมควรนะทุกคนคะ เสริมขึ้นมาอีก แล้วก็เป็นชานพักอีก เป็นชานพักด้วย แล้วก็ค่อยดึงลึกลงไปที่3 เมตร 30ค่ะก้นบ่อ งานนี้ก็น่าจะเวียนหน้าพอสมควรนะ ยาดมยาหม่องมีให้พร้อมนะทุกคน โอ้ยน่ะสู้ๆเด้อทีมงานของข้าพเจ้าเอ้ย เราช่วยอะไรเขาไม่ได้หรอกค่ะ นอกเสียจากช่วยให้กำลังใจ บางสิ่งบางอย่างก็ทดแทนเป็นอย่างอื่นแล้วกันเนาะ อาศัยว่าหน้างานแบบนี้เจ๊ผึ้งก็คิดไม่ค่อยเก่งกับเขาหรอกค่ะ อาศัยแค่ว่าทำกับข้าวให้กินได้ ช่วยแบ่งเบาหน้าที่ส่วนที่เราพอถนัดนะคะ นี่ เมื่อเช้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะทุกคน เหมือนจะมาอยู่แต่ไม่รู้ว่าภาคบ่ายไหม เมื่อเช้ากลัวซ้ำมากเลยทุกคน เพราะว่าแดดยังไม่ออก แต่ตอนนี้ก็แดดบ้าง บดบังบ้าง ด้วยก้อนเมฆหนาๆอยู่นะ ถ้าวันนี้รอดทั้งวันก็ถือว่าเราน่าจะล้วงดินได้เยอะพอสมควร ถ้าวันนี้ไม่มีฝนนะ แต่อย่างว่าแหละสภาพอากาศตอนนี้บ้านเราก็มีฝนปะปนมากับความหนาว อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ FC จ๋าดูแลสุขภาพตัวเองด้วยเด้อ เป็นห่วงเป็นใยนะคะ ทางบ้านของเจ๊ผึ้งตอนนี้ก็มีทั้งฝน ช่วงเช้าๆก็จะอากาศหนาวๆเย็นๆเนาะ พอได้สัมผัสความเย็นมาแล้ว แต่ก็เวลาฝนตกนี่ก็โอ้ย มันจะเป็นหวัดอยู่เด้ทุกคนค่ะ สันจวดสันจวด โคลนเมื่อวานก็แหวกลงไปเบื้องแล้วนะทุกคน เหลือแค่คันทางขึ้นลงนะคะ ที่เราแวะไปเอาดินนะ ถ้าเราเอาคันตัวนั้นออกได้ ชัยชนะก็เกินครึ่งเลยนะทุกคน แต่สภาพอากาศนี่มันยังติดกับฝนอยู่ อะไรปะแล้วมื้อนี้ติอีหลีนะปาดเนาะก็อยากแล้วคือกัน ฮะ แล้วเป็นหม่องเป็นหม่องไปเนาะ เฮ้ย แดดออก ไม่ ถ้ามันแดดออกทั้งวันได้สัก 2 วันเหมือนอันนี้นะ เออ เออ ไปซะ บ่ต้องอาลัยอาวรณ์นำเฮาเนาะป๋าเนาะ โอ้ยเนาะ เต เทวดาว่าปีหน้าพ้อกันใหม่ ปีนี้พอแล้ว เออ ไปแล้วเด้อว่าสิเนาะ เออ ไปแล้ว โอเค ทีมงานก็ทำไป หน้าที่ของเจ๊ผึ้ง เนี่ยทุกคน ต้มหนังวัวไว้ พร้อมกินแล้วนะนี่น่ะ เจ๊ผึ้งล้างทำความสะอาดดู มือจนเหี่ยวเบิด ล้างทำความสะอาดแล้ว
ข้าวแลงกับอีหยัง กินข้าวแลงกับหนังวัว
<laughs> ป๋าเบิ่งเป็นตากิน เป็นตากินเด้อป๋า
ไม่ เปื่อยเลย
เปื่อยแล้ว อันนี้เปื่อยแล้ว ล้างเรียบร้อยแล้ว อันนี้กับข้าวเที่ยง
ไป
ขั่วไก่
บ่ได้เลย
ฮะ
แดดมันก็เหนียวคือเก่า
นี่นะ
ได้ละ ไอ้ข้าวห่อก็ต้มมาย่าง
ก็ที่ย่าฝากมาไง นี่น่ะ เอ
แย่นะ
ย่าฝากมาหวานก็กินไม่หมด นี่ป๋านี่น้ำยาขนมจีนนี่ ขั่วไก่อันนั้นขั่วไก่ นี่น้ำยาข้าวปุ้นนี่
ยายัง
ปลาทู
ลาว
ปลาทู บอ ผสม ผสมนู่น เส้นอยู่นั่น เอามากิน เอาส้มซื่อๆ โอ้ย ส้ม นั่น นั่น แกะกินโลด
กินแข็งยัง
ฮะ บ่รู้
บ่แข็งแล้วก็แหลกบ่ได้
คุยได้อยู่ เอา แกะมา แกะมากินวะ
ลองซิม
เออ ซิมมา เอาอันยาวๆ มาให้หนู
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
<laughs> ทั้งใหญ่ทั้งยาว
ขาวทั้งดำก็บ่เชื่อเนาะ ว่าเดี๋ยวมันเครียดอีก
เครียดบ่
เครียดละเว้ย
เครียดโลด เออ หน้ายากคือจะตาย